ชีวิตจริงมิใช่นิยาย ส.ธโนฆาภรณ์ เรื่องที่สิบ แก้ไขความงมงายในอารมณ์ คือหัวใจแห่งการเข้าใจเซ็น เกิดมาทำไม ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อสิ่งใด สหายเอ๋ย ท่านพุทธทาสกล่าวว่า อุดมคติของพระโพธิสัตว์ก็คือ ทำหน้าที่ เพื่อหน้าที่ กล้าเสียสละชีวิตของตนเพื่อความอยู่รอดของผู้อื่น และมีความสุขในการทำหน้าที่ ข้อความนี้ฉันไปจดจากไหนไม่รู้ ดูจากวันที่คือยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วฉันยังบันทึกต่อไปว่า เอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตของอาจารย์ธีรทาส เรื่องมีอยู่ว่าตลอดเวลานานหลายปีแล้ว ทีมงานธรรมทานที่ได้อิงอาศัยโรงเจแห่งนี้ ต้องเข้าใจและยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขว่าลักษณะของงานหน้าที่ของทีมงานธรรมทานจะมีความแตกต่างกันกับงานทีมงานพิธีกรรม ซึ่งมีความแตกต่างกันบางอย่างดังฟ้ากับเหวเลยทีเดียวที่เป็นเช่นนี้ขึ้นอยู่กับจิตใจคนที่มีเป้าหมายในอกของแต่ละบุคคลนั่นเอง เหตุการณ์ตอนเช้าวันนี้คงเหมือนกับทุกๆครั้งไป เมื่อภาระหน้าที่ของอาจารย์ต้องแบกหามองค์กรให้เดินต่อไป บางครั้งต้องมาถึงทางตัน เดินต่อไปยากมาก ขาดเอกภาพทางความคิดโดยสิ้นเชิงเมื่อเป็นเช่นนี้ วลีที่ออกจากปากจะเหมือนกันทุกครั้งไปคือ ต้องมีขันติอดทนสูงสุดชีวิต ต้องรู้จักโง่ให้เป็น จนคนดูว่าโง่จริงๆ ไม่ใช่แกล้งโง่ ต้องยอมถอย จนบางครั้งต้องกัดฟันจนปากสั่น ถ้าไม่ยอมเกิดปัญหาหนักกว่านี้ อาจแก้ไม่ได้เลย สิ่งสำคัญในชีวิตคือ ต้องประหยัดบางครั้งต้องขี้เหนียวสุดๆ เพื่อให้งานธรรมทานเดินต่อไปตามแนวพุทธภูมิที่ตั้งไว้ ถึงกับมั่นใจว่าเมื่อตายไปขอเกิดทันที ขอมาทำหน้าที่บำเพ็ญธรรมทานบารมี แจกหนังสือแบบนี้ เช่นนี้อีก ฉันได้ยินจนชินหู ต้องฟังเป็นประจำอยู่แล้ว จากประสบการณ์งานธรรมทานมิใช่ราบรื่นสวยหรู ดังที่เข้าใจกัน เนื่องจากเส้นทางที่เดินไปนั้น คือเส้นทางมหาโหด มหาวิบาก จากประวัติของบรรดาครูบาเซนที่ฉันตั้งหน้าตั้งตาหาข้อมูลแล้วเจอความจริงสุดโหดกันทั้งนั้น เริ่มตั้งแต่พระโพธิธรรมหรือท่านตักมอ พระจากอินเดียนั้นเมื่อมาอยู่เมืองจีนต้องเจออุปสรรคมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ต้องขอชื่นชมสรรเสริญคุณธรรมของวัฒนธรรมจีนเมื่อเขาจารึกบันทึกฝากไว้ให้คนรุ่นหลังด้วยความจริงจริงตามเหตุการณ์นั้นจะไม่ให้ความสนใจที่จะสรรเสริญเกินความจริง จึงเป็นเหตุให้ชาวจีนรู้สำนึกบุญคุณของท่านตักมอที่นำภูมิปัญญามาให้ชาวจีนมีคุณค่าเป็นมรดกทางโพธิปัญญานั่นคือวลีที่ว่าเป้าหมายการมาแผ่นดินจีนเพื่อมาถ่ายทอดธรรมที่จะแก้ไขความงมงายในอารมณ์ความงมงายความหลงผิดคือหัวใจแห่งการเข้าใจเซนเมื่อจิตหมดความหลงผิดจิตหมดความงมงายแล้วจิตจะเข้าถึงภาวะรู้แจ้งในทันทีเสน่ห์ของเซนอยู่ตรงนี้ อมิตพุทธ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.โนฆาภรณ์ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที